ไม่ได้ฉันรักมากใจสลายลอยมีแต่เธอไม่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย ยิ้มแล้วมองเดินหน่อยน้อยใจ ไหมอยากเธอไม่รักใจง่ายไม่รู้อะไรเธอแล้วนะเธอพร้อมกันเลย สุดที่รัก รักเธอคนเดียวและจากไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงความนั้นฟังซึ้งมองตาฉันดีๆความรักสุดที่รักความรักในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังซึ้ง ไม่อยากจะขอความต้องฝากไว้ I miss you ไม่โทรไม่ได้คิดไม่มีไม่ได้ชิวแต่ใจมันรู้ว่าอยากเจอ ต้องสักนิดหนึ่งบอกที่ฉันเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ฉันที่เธอ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย แล้วมองเดินหน่อยน้อยใจ ไหมอยากจะไม่รักใครง่ายไม่รู้อะไรเธอแล้วนะเธอพร้อมกันเลยสุดที่รัก รักเธอคนเดียวและจากไกล ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังแล้วฟังซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลย ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังซึ้ง ไม่อยากจะขอความต้องฝากไว้ I miss you ไหนใครคิดถึงกันบ้างขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย แล้วมองเลยหน่อยน้อยใจ ไหม เพียงแค่อยากให้จำฉันขอฝากคำฟังไว้นะ เธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังน้ำตาไม่ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธออย่างนี้ ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังซึ้ง ไม่อยากจะขอความก็บอกความ I miss you คิดถึงซึ้งปะ ขอพูดบ้างดิ ฮัลโหล อะไรนะ คิดถึงใช่ป่ะ พูดเลยว่าเขาคิดถึงเต็งมากนะเต็ง แบบว่าไม่ได้ขึ้นกรุงได้เข้ากรุงนานมาก รู้สึกดีมากที่ได้มาในวันนี้นะฮะแล้วก็รู้สึกดีมากที่เจอ หน้าตาสวยๆที่มานั่งรออย่างนี้ทุกวัน นะฮะ อะไรนะ อย่าไปไกลเดี๋ยวมองไม่เห็น พูดเลยว่านี่คือโซน VIP นะครับที่น้องๆนั่งอยู่ โซนด้านหลังอาจจะเห็นหน้าที่ชัดนะฮะแต่โซนด้านหน้าเนี่ย พูดร้องมันมุมเสยชัดๆ ถอยดีกว่า สึกขาดความมั่นใจ นะฮะ เนาะ นะ ทางนู้นก็บอกให้ไปทางนู้นทางนู้นก็บอกให้ไปทางนู้น โทษนะฮะ อันนี้เวทีหรือสนามฟุตบอลนะฮะ พูดเลยว่า พี่เข้าใจ ว่าน้องคง ไม่ได้ปลดปล่อยพลังมาหลายเดือน พี่เข้าใจ ว่าน้องคิดถึง น้องแบบให้โอกาสพี่พูดเลยอ่ะ นะเอาตามสบายนะลูกนะฮะ ตามสบายตามสะดวกเลยนะฮะไม่ว่ากันนะครับอยากตะโกนตอนไหนตะโกนอยากกรี๊ดตอนไหนกรี๊ดเลยไม่ว่ากันนะฮะ พูดเล่นเอาจริงด้วย นะฮะ เดี๋ยวขอทักทายทุกคนอย่างเป็นทางการก่อนสวัสดีครับ นะ ตามสบายเลย อะไรที่ทำให้สบายใจเราทำนะฮะก็นะฮะวันนี้ก็มาพบกับริทนะฮะก็เป็นงานที่แบบว่า ไม่มีใครจุดพลุใช่ไหม เสียงเหมือนพลุกำลังขึ้น นะครับก็วันนี้ก็ได้มาพบเจอกับริทนะครับเป็นงานที่แบบว่ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากนะครับแล้วก็ปลื้มใจอย่างยิ่งมากที่ได้มางานนี้นะฮะ โซน VIP จะหมดแล้วเนี่ย คุณได้เห็นในสิ่งที่ข้างหลังเขาไม่เห็นกันนะ หมายว่าได้เห็นใต้คางของริท นะฮะ เนียนจ้ะ นะฮะ เก็บกดไหมลูก ไม่ได้เก็บกดนะ พี่ขอเข้างานแบบเป็นทางการนิดนึง พี่ท่องมานานมากตอนอยู่หลังเวที พูดเลยว่า เรื่องวิชาการพี่จำได้หมดแต่เรื่องชื่องานพี่จำไม่เคยได้สักงานเลย นะฮะ วันนี้นะครับพี่ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ ดีใจอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับเป็น ชื่องานว่า ดินอุดม น้ำสมบูรณ์ ด้วยพระบารมีครับ งานนี้นะฮะเป็นงานที่แสดงให้ถึง พระอัจฉริยภาพนะฮะ ทางด้านดินและน้ำของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ พูดเลยว่าตรงด้านหลังทุกท่านนั้นก็จะมีนิทรรศการให้ดู มีวิดีทัศน์มีอะไรต่างให้ดูได้เดินไปดูกันบ้างไหมครับ ดูเนาะนะครับทุกคนบอกอะไรนี่ก็เชื่อนะครับนะก็นะครับวันนี้นะครับนี่เดี๋ยวรีบต้องเดินมาด้านนี้เลยนะฮะ ไม่ใช่ที่เดินมาไม่ได้อยากให้เห็นใกล้ๆนะครับเราจะมาขอบคุณเขานะฮะ เนี่ยวันนี้ต้องขอขอบคุณ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วยนะฮะ พูดเลยว่า ควันบางหน้ามากนะฮะ ขอบคุณ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะฮะที่พาริทมาเจอทุกคนในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินแล้วก็กรมชลประทานด้วยนะครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะ นะฮะ ริทสาบานว่าทั้งวันเดี๋ยวจะเดินไปเดินมาให้สุดนะ พูดเลย ร้องเพลงไม่เหนื่อยเขาเดินบนเวทีนะฮะนี่ขอกลับที่นี่ก่อนนะ ผมไม่ตรงกลาง นะฮะก็พูดคุยกันมา เราก็พูดคุยกันมาพอสมควรแล้วนะฮะ เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวจะร้องเพลง ช้ามีเดียมให้ฟังแล้วกันนะครับทุกคนน่าจะร้องตามได้นะกับเพลงนี้นะฮะ How to ครับ